สุขสันต์วันแม่เจ็บจังดันแน่อย่ารีบเดี๋ยวจากวันแม่
ให้แม่นั่งดีๆก่อนนั่งลง
อยู่มาเร็ว
เป็นไงคะขอบคุณค่ะโอ้ยรักที่สุดเลยขอจุ๊บได้ไหมแม่แปรงฟันแล้วเออ
แล้วมันจะตรงเท้าได้ยังไง
มันก็ไม่โดนไงลูกเออใช่อ่ะ
แล้วก็ก็ตรงเท้า
โอ้รักที่สุดค่ะรักที่สุด
อ่ะ อันนี้อีกพวงหนึ่ง
มาจุ๊บจุ๊บมาวันนี้เลี้ยงข้าวแม่ป่ะ
มา
เอา
I waste my wallet.
กระเป๋าตังค์ผมเหรอ เจ๊มีรอบสอง
มีรอบสองเหรอคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห